เปิดหมายใหม่ครับ
ไหนดูหน่อย
นะครับ
มาเมียครับ
มาแล้วครับ เปิดหมายใหม่ครับ เจอปลาแม่แล้วครับ เปิดหมายใหม่ครับ แป๊กยังเข้ามาไหมแป๊ก ไหมพี่ไหม โอ้ เป็นโพงเลยตัวเนี่ย เขามาปลาพื้นเนี่ย เอาละครับ เปิดหมายใหม่ครับ
ลงมา มันจะมีเรื่อยได้บ่ ไหนไม่ค่อยมีเลย
น้ำยังเย็นอ่ะ โอ้ ว่าเป็นได้ปลา มีลูกยืนบ่ ฮะ งัวสีส้น <laughs> ระวังงัวเจ้าถิ่นเด้อ
นั่นแหละ โคตรหลาย
เป็นไงครับทางนั้น
โอ้โห ย่างไปย่างมาเห็นฝูงแหนแดง
แหนแดงบ่
ใกล้
เอาพันทีคือยังขึ้นไปเรื่อยแท้ บ่มีบ่
หาหมดก่อน
เอามันชนเด้อ
ขั้น เนี่ยตัวใดนี่สีส้น
ไม้นี่บ่เท่าใดครับ
บ่ส้นกูเลย
เปลี่ยนไม้ เปลี่ยนไม้
ค่ะ ไป ข้า ข้อที่ไหน